สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์นี่เป็น episode ต่อจาก Recentering ครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับเข้าใจนะครับว่า Recentering นั้นรู้สึกยังไงเลยนะครับหลังนี้เราเข้าใจกันแล้วว่า Recentering นะครับคือการ Recenter ของ pressure นะครับเราเริ่มต้นที่มี pressure ซ้ายเรา shift มาทางขวา pressure อยู่ด้านนี้เยอะ เราเริ่มที่จะขยับนะครับ pressure จริงๆ ก็เริ่มที่จะขยับกลับมาทั้งด้านซ้ายนะครับ ในขณะที่ back swing ยังเกิดขึ้นอยู่เลยนะครับ pressure จะเริ่มที่จะกลับมาอยู่ด้านซ้าย เร็วกว่าที่เราคิดไว้มากมายนะครับ อย่าลืมนะครับผมพูดถึง pressure นะครับ ผมไม่ได้พูดถึง mass ว่าจะต้องกลับมาด้านซ้าย ระหว่างที่เกิดขึ้น back swing ครับ mass ยังไปทางด้านขวาอยู่นะครับ ผมมีแบบฝึกหัดนะครับ ที่จะช่วยท่านนักกอล์ฟรู้สึกตรงนี้ได้อย่างง่ายๆนะครับ เริ่มจากที่เอามือ cross ไหล่แบบนี้นะครับ ขยับ pressure นะครับ อย่าลืม pressure เป็นสิ่งที่เรารู้สึกนะครับ ขยับ pressure นะครับ รู้สึกย้ำมีแรงกดซ้ายขวานะครับ feel มันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ผมต้องการให้ท่านมีเยอะนะครับทางขวานะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับ มากพอที่ท่านสามารถที่จะยกขาซ้ายขึ้นมาได้เลย ตอนนี้ทั้ง pressure แล้วก็ mass ของผมอยู่ทางด้านขวาแล้วนะครับ จากนี้ผมเริ่มที่จะ push ด้วยเท้าขวานะครับ แล้วก็พยายามที่จะ turn นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมจำเป็นที่ต้อง land นะครับผมใช้คำว่า land นะครับ เหมือนกับเครื่องบินลงเนี่ยมาทางด้านซ้ายเนื่องจากผม push นะครับ และเกิดการหมุนของข้อสะโพกของผมนะครับ จนมันล้นมาแล้วเราก็วาง และนี่คือการ recenter เพราะว่าสิ่งที่ผมพยายามจะ push ตอน back swing ผมยังเกิดขึ้นอยู่เลยนะครับเห็นว่าผม top ของ back swing นะครับ แต่ผมมี pressure ตอนนี้ด้านซ้ายมากมาย นี่คือจุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ เพราะว่าณจุดนี้ท่านไม่จำเป็นต้อง shift อะไรอีกแล้วนะครับ มัน shift อัตโนมัติให้ท่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่วางเท้าซ้ายแล้ว land ผมก็หัวแตกตายนะครับ เนื่องจากหัวจะต้องขมำลงไป เพราะฉะนั้นท่านถูกบังคับให้ท่านเรียนรู้ที่จะ land นะครับ อีกครั้งนะครับ cross line pressure shift มาด้านขวามีมันมากพอนะครับ ที่จะยกขึ้นนะครับ จากนี้เราเริ่มที่จะ push มันขึ้น เกิดขึ้นอะไรครับ ข้อสะโพกผมเริ่มที่จะหมุน ด้วยสรีระของมนุษย์เวลามันหมุนมันก็จะล้น แล้วเราจำเป็นต้องวางนะครับ มันจะวางขณะที่ back swing เรากำลังจะเสร็จพอดีแล้วนี่คือสิ่งที่ดีนะครับ จากนี้ผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว ผมมี pressure มากพอ ผมสามารถที่จะใช้มันในการที่จะเริ่มที่จะ rotate ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายน้ำหนักเป็นสิ่งที่เราเอามันลงถังขยะได้เลยต่อไปนี้ถูกต้องไหมครับ เนื่องจาก pressure มันถูก shift เกิดขึ้นก่อนหน้าที่เราจะคิดได้ทันด้วยซ้ำไป และนี่คือ key สำคัญนะครับในการที่จะสร้างสวิงที่เป็นสิ่งที่ผมเรียกว่า automatic powerful golf swing เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ pressure นะครับ เราเห็นนักกอล์ฟตีไกลนะครับจำนวนมากที่เริ่มต้นนะครับพวก 400 หลาแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเขาสามารถ shift pressure ได้รุนแรงนะครับและสามารถสวิงไม้กอล์ฟได้แรงนะครับสวิงที่เราเคยพูดกันในอดีตว่า downswing เริ่มต้น ก่อนที่ backswing จะเสร็จนะครับ เราเคยไม่เข้าใจมันใช่ไหมครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าใจมันได้อย่างได้ง่ายดายเนื่องจากว่าเราทราบว่าระหว่างที่เรากำลัง push pressure อยู่ร่างกายกำลังหมุนอยู่ pressure ได้เริ่มแล้วขณะที่ไม้กอล์ฟอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ speed มันได้นะครับนี่เป็น key สำคัญนะครับในการที่เข้าใจ recentering นะครับ EP หน้านะครับเราจะเข้าไปในรายละเอียดอีกนิดนึงแล้วผมเชื่อว่าหลังจาก 3 EP นะครับท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะมีไอเดียนะครับเริ่มที่จะไปต่อด้วยกันได้ในการที่เราจะสร้าง Automatic Powerful Golf Swing ไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟมีปัญหานะครับในส่วนของ episode ไหนก็ตามทีสามารถติดต่อผมมาได้ตาม Line ID ด้านล่างนะครับขอบคุณ Adidas Golf Thailand นะครับและนี่คือรายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์สนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น 2 ธนยาพลาซ่าและที่ธนบุรี Driving Range ถนนพระราม 2 ครับ